มา test ก่อนส่งนะครับ เอ่อ เอฟ วัน เครื่องทันเดอร์ ลืมไป แยกน้ำมันมืออุดคาบูนะครับ เวลาเติมน้ำมันก็ ผมจะมี เดี๋ยวแถมน้ำมันให้น้ำมันหมดพอดี แถมกาบีบไปด้วยหมุนเกลียวออก หมุนเกลียวออก แล้วก็สวม สวมไปแล้วก็บีบไปเลยนะครับอย่าผ่อนถ้าผ่อนมันจะดูดกลับบีบไปเรื่อยเลย สังเกตน้ำมันขึ้นมาปุ๊บ พอน้ำมันปุ๊บดึงสายออกนะครับ ก็ไม่ยากครับก็คือให้เติมเข้าสายนี้ดึงจากคาบูนะครับ ดึงจากคาบู เสร็จแล้วก็แยกน้ำมันก่อน นะครับสตาร์เตอร์เป็นเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่จะให้เป็นตัวคีบแบตนะครับ ครับสังเกตน้ำมันก็จะวิ่งขึ้นมาคาบู นะครับ ก็ไหลย้อนกลับไปนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะครับ น้ำมันเข้าไปที่คาบูแล้ว ก่อนสตาร์ทนะครับก็เปิดรีโมทนะครับ รีโมทแล้วก็มาเสียบ เสียบแบต receive นะครับ พอเสียบแบต receive เสร็จก็ใส่โกปลั๊กก็สตาร์ท แยกน้ำมันก่อนนะครับแยกน้ำมันก่อน มืออุดปากท่อไอเสียนะครับแยกน้ำมัน แยกน้ำมันขึ้นไปเต็มสายนะครับมันไหลกลับก็ไม่เป็นไรนะครับ ไหลกลับไม่เป็นไรเพราะว่าเขาเข้าไปในกระบูแล้ว พอนะครับ <laughs> พอ เพราะว่าไม่มีน้ำหล่อนะครับร้อน มาดูรีโมท <coughs> สองปุ่มล่างนี่เป็นเป็นความแรงตัวนี้ความแรงของ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอันนี้เป็นความแรงของ คันเร่งนะครับ อย่าเกินครึ่งตัวนี้ หรือจะไปยุ่งมันก็ได้ตัวเนี้ย ตัวนี้ปรับซ้ายขวาของเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับตัวซ้ายมือแล้วก็ตัวขวามือนี่คือ ของคันเร่งครับ ส่วนเราหมุนขึ้น หมุนขวานี่จะเร่ง หมุนซ้ายนี่จะจะเบานะครับ ไม่มีอะไรมากมายครับ พวกปุ่มพวกนี้จะมาจะยุ่งมันนะครับ เป็นปุ่มใจโลครับไม่ได้เปิดใช้งานนะครับ เดี๋ยวมีฝาปิดนะครับเวลา ใช้ก็ ปิดไว้นะครับ ก็เปิดฝาก่อนเปิดรีโมทแล้วก็เสียบปลั๊กแล้วก็ปิด ขันน็อตนะครับ ส่วนฝาครอบก็ถอดสวมเข้ามาแล้วก็จะมี กิ๊บล็อกตัวนี้เสียบล็อกนะครับ โอเคนะครับ ตาติดง่ายนะครับ ลองไปเล่นดูครับ